สวัสดีครับ เอกกี้ซียูครับผม ทุกท่านมานะครับผมจะ มาใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าวใส่ข้าวพี่น้อง โอ้ เอามาน้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง นะทุกท่าน อืม โอ้ อืม หอม หอมหอมหอม คลายความร้อนก่อน ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน อืม อืม อ้าว อ้าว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  อ้าว อ้าว อู้ อ้าว ฝ่ามือทองคำ โอ้ไม่ไหวแล้วตักเอาดีกว่า ฝ่ามือทองคำหมดฤทธิ์แล้วตอนนี้ วิชาเสื่อมแล้วทุกท่าน วิชาฝ่ามือทองคำเสื่อมแล้ว ตักเอาพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม สุดยอด อืม จบ เดี๋ยวปุ้ยเขาจะเตรียมเมนูอะไรไหมเนี่ย ไม่ไม่ทราบเดี๋ยว อ้าว นี่ก็ ขึ้นเตาแล้วต่อเนื่องเนาะนะครับ ส่ายข้าวเสร็จแล้วทุกท่าน เอกกี้ซียูก็ จะสลับสับเปลี่ยนเนาะไปเฝ้าหน้าร้านให้กับปุ้ยแล้วให้ปุ้ยเขา มาทำกับข้าวนะฮะ ขอไปล้างมือก่อนนะฮะทุกท่าน อ่ะนี่บอก อยู่บนบ้าน พี่บูอยู่ร้านบ่
สวัสดีค่ะ อ่ะ
โอเคเจ้าเช็ดกับเขาเลยบ่
แมน
โอเคงั้นต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเขาสิไปล้างมือ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยเขาดูปุ้ยทำข้าวต่อนะฮะทุกท่าน เอามาน้องมา เมนูอะไร แกเป็นใคร เดี๋ยวฉันล้างมือก่อนได้ไหม
อืมไปเลย
เอากี่ถุงกันนะแกงอ่ะ
เอ่อ
ไปดูก่อนก็ได้มั้ง ไปไปบอก แล้วทำอะไรผมทำรอเลยทำอะไรรอเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเขามา
ละไม่มีใช่ไหม โอเคฮะทุกท่านตอนนี้ปุ้ยก็ ไปร้านนะไปลงน้ำแข็งเนาะผมไม่รู้ว่าเขาจะลงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ต้มน้ำไว้รอนะฮะน่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นนะครับไม่แน่ใจนะทุกท่าน ก็งั้นฝากคลิปไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะทุกท่านฮะ มาแล้ว พี่บูลงให้เหรอ อ๋อโอเค งั้นก็ จบ
แล้วเรา
ลูกชายจัดการให้แล้วใช่ไหม
แม่แล้ว
โอเค ปิดเทอมนี่เปิดเทอมเนาะ ถ้าทำดีหน่อยก็อยากให้รางวัลลูกเหมือนกันนะ
อะไรอะ
ไม่รู้อะ <laughs> เด็กรู้ชอบเดี๋ยว
พูดไปก่อนละนายอีกแล้ว
เซอร์ไพรส์ลูกอยาก โอเคนะไม่มีอะไรหรอก รอน้ำบ่
รอน้ำร้อน
โอเค เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมหลังจากเจอตะขาบร้อนไหม แมงป่อง
แมงป่อง แมงป่องน้อยก็มีพิษร้ายแรงเหมือนกันนะ
หลายแรงดิคอยโดนตอดแล้วคอยนอนบ่หลับแบบพี่น้อง
<laughs> อะไร
<sighs> โน่นเฮงเจียมาแล้ว เฮงเจียมาแล้ว
เจ๊ตื่นยัง
พี่ตันอยู่ข้างบน อยู่ร้านเหรอ
อ่ะอยู่บนห้อง
เจียไปนู่นแล้ว ดีนะเมื่อคืน
ระแวงนะ
ดีนะไม่ต่อยใครใช่ไหม
ใช่ก็ระแวงอยู่นะ ว่ามันจะมีตามซอกตามหลืบไหม
อืมหน้าฝนก็ต้องดูละเอียดละเอียดระมัดระวัง
นี่จัดการเก็บเคลียร์หมดแล้วที่หลับที่นอน เปิดส่องมองหาละ
มันมันก็เหมือนเดิมแหละตอนที่เราจะปูเราต้องดูอีกรอบนึง
ไม่มี ใช่
แล้วยิ่งฝนวันเนี้ยสัตว์มีพิษเขาก็จะขึ้นหลบ ที่สูง หลบนงหลบน้ำอะไรก็ว่ากันไป ฟังสงสัยคลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นเนาะอาหารเนาะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไร
มันต้องใช้เวลาอยู่ทำกว่าน้ำจะร้อน
อืมโอเคงั้นก็ ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะทุกท่านขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ